เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่ากรรมการก็ กดเงินแล้วแล้วมื้อหนึ่งกด ให้ประกันซื้อโทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะ นี่ เด้เบิ่งข้างหน้าเด้อพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งตอนประกันซื้อโทรศัพท์เนาะเฮาย่างหาแล้วโทรศัพท์แต่โดนแล้วยังบ่เห็น ไปเบิ่งบ่ร้านโทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะ ให้ไปเลือกร้านเองเนาะเพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อร้านใดดีเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งนำกันได้ปะ เห็นแล้วร้านโทรศัพท์อยู่ <coughs> ประมาณชั้นสามนี่แหละพี่น้อง เอ เอส ร้านโทรศัพท์
เลือกตัวไหน
ลูกค้าหามือถือใช้งานอยู่ไหม vivo แบบโปรอยู่ครับ
วีโว่เออนี่ไงประกัน ดูก่อน
อันนี้ใครใช้งานครับลูกค้าลูกค้าใช้งานเองไหม ผมจะมีตัวนี้ครับผมตัว วี สามสิบ ตัวนี้ product ใหม่เป็นตัวเรือธงของ vivo เลยนะตัวนี้ อันนี้ลูกค้าใช้งานประมาณไหนครับลูกค้า เล่นเกมไหม
ไม่ได้เล่นครับ
ไม่เล่นเกมอ่าถ่ายรูปไหมครับลูกค้า ขออนุญาตสอบถามนิดนึงลูกค้าตั้งงบมาประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
อ่า
มีงบในใจไหม
สี่ห้าพัน ห้าพันมีไหมครับ
ห้าพันอ่ะมีครับลูกค้าด้านในเลยลูกค้า ผมมีตัวนี้
เออ
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับลูกค้ากันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสี่ด้วยตัวนี้เอ่อ ไอ พี หกสี่เลย
อืม
วาย ยี่สิบแปดครับลูกค้าตัวนี้แบตเตอรี่ หกพัน ครับลูกค้าตัวนี้หน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ได้ลำโพงคู่ด้วยครับตัวนี้ประกันจอแตกให้ลูกค้าหนึ่งปีครับประกันตัวเครื่องอีกสองปีแล้วก็ประกันซอฟต์แวร์ตลอดอายุการใช้งานเลยตัวนี้ ตัวนี้ตกไม่แตกด้วยนะนี่ตัวนี้รับประกันเลยตกหนึ่งเมตรไม่แตกด้วยตัวนี้ ไม่แตกครับ เครื่องทนทานมากตัวนี้ ลองเล่นดูก่อนชอบไหม
ใช่ สว่าง
ชอบสีไหน
ถ้าเป็นตัวนี้มีสองสีครับลูกค้าผมมีตัวสี นี่มีสีเขียวแล้วก็สีชมพู
วีโว่ วีโว่
ย้ายข้อมูลนี่ฟรีนะย้ายจะมีรูปภาพเฟซไลน์ วิดีโอได้หมดเลยครับลูกค้า
มี iPhone พี่น้อง
ได้ชาร์จไวด้วยครับตัวนี้
iPhone สิบห้า
โอ้โห อย่างที่มีลูกค้าแต่ว่าถ้าในราคาเนี้ยน่าจะตัวนี้ตกไป
ยังไงได้ iPhone พี่น้องเอ้ย
อ่าได้ชาร์จไวสี่สี่
แต่งาม iPhone
ทำน้ำกันฝุ่น
เป็นดูพี่น้อง
สี่ตัวนี้
อืม iPhone iPhone สิบสี่ iPhone สิบสาม เป็นไปได้
หน้าจอทนทานด้วยครับตัวนี้
ตัวละห้าพัน
ขยายข้อมใช่ สีม่วงก็สีม่วงก็เออมันจะไม่ม่วงมากครับลูกค้ามันจะประมาณเนี้ย เออมันก็จะม่วงประมาณเนี้ยลูกค้า
กำลังคุยกับ เซลล์นะครับ
ใช่ไหม
พี่น้อง คุยกับเซลล์อะไรกัน
ดูเป็นสีม่วงนะ
ตัวนั้นนะข้างนั้น
พี่น้องบรรยากาศร้านพี่น้องพี่น้องเนาะ ภาพประกันมือถือโทรศัพท์
สวยนะ
ประกันอะไรได้โทรศัพท์ สี่พัน กว่าบาทเนาะสี่
สวยสวย
สวยเพิ่นว่า ถูกใจแห้งเอาเลยเพิ่นว่ามีของแถมสองอย่าง <laughs> โอเคเนาะพี่น้องเนาะติดตามบ่าวกันเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ร้าน โทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะอยู่ในห้างปิ่นเกล้าเนาะพี่น้องเนาะใครสนใจก็ ย่างขึ้นมาได้เนาะพี่น้องสับประมาณชั้นสาม หากันใหญ่แมวนะครับพี่น้องนะครับ ก็ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ยังถามประกันยังบ่แล้วอยู่ ติดฟิล์มติด ตั้งอีเมลให้เพิ่นใหม่เฮ็ดหลายอย่างพี่น้อง ท่าดนเนี่ยจักหน่อยก็แล้วเลยใกล้สิแล้ว เป็นได รู้สึกได้โทรศัพท์ใหม่ เป็นจั่งใดดีใจบ่
ใช่
<laughs> โอเค ดีใจพี่น้องเพิ่นว่าเอ้อ โทรศัพท์เพิ่นเก่าใช้โทรศัพท์โทรศัพท์เก่ามาโชว์หน่อย
อืมไม่เป็นไร
โตเก่าๆโตเก่าๆ
อืม เออ
<laughs> นี่เอ้ยพี่น้องโทรศัพท์เก่า โทรศัพท์ห้างของเพิ่นนี่อันนี้ อ่ะ เป็นกันบ่ได้นี่ Oppo วาย สิบเจ็ด เอส นี่ Oppo วาย สิบเจ็ด เอส ตัวนี้ตกอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทเนาะ รวม เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเนาะพี่น้องเนาะนี่ โอเคพี่น้อง ขอโทษด้วยบ่น้อยนะขออภัยนะเด้อนี่บ่น้อยก็ใส่เกิบ ใส่เกิบอีแต๊เดินห้างโอ้ยลืมใส่นั่นมา ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ
เย็น
โอเคพี่น้องบอกกันมานี่โซ่นะ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ โทรศัพท์ใหม่เพิ่นของแถมก็
เยอะแยะ
พัดลม หลายอย่าง
ครับ
ติดราคา อืมในกัน
กองเหรอ
อืม ไปนะไปจังได มีเบิด หากินข้าวไป โอเคเนาะพี่น้องเนาะ อืม ซื้อเริ่มแล้วก็พากัน กินข้าวแล้วก็พากัน เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย โซนเบื้องพุ่นเด้กับเขา โซนข้างหลัง
เอาหางคือ เป็นอย่าง
เอ้า
<laughs>
ถ่ายบรรยากาศในห้างให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
อืม กู
ฮะ ห้างไหน
อ่านออกซื้ออันนั้นชื่ออะไร
ซื้ออะไร
ชื่ออะไร ร้านนั้นชื่อร้านอะไรวะ
เออย่างเท่านี้ก็ดีเลย
ฮะ
เด็กหลานจื้อทำไมจะมา จะมาอีกเหรอจะมาซื้ออีกเหรอ
อ่า ก็จะกลับบ้านสิฟังแม่มัน ทำโทรศัพท์ก็โทรศัพท์เก่าๆโถบ่เห็นนะ เห็นบ่กัน
คุณเนาะไปลงเบิ่งพุ่นเนาะไปหาลงทางกินข้าว โอเค ก็พาพี่น้องย่างเลาะห้างก่อนจักหน่อยเราก็กลับเนาะพี่น้องเนาะ บ่น้อยก็อยากได้กล้องเด้ แต่ว่า เงินบ่น้อยก็ยังบ่มี มาเบิ่งซื่อๆ
กดเงินออนไลน์โพสต์แต่เหลือบักหลาย <laughs> เหลือเป็นสองพัน
เจ้านะ
เออ
เจ้าเหลือสองพัน
เออ
เออ
กดออนไลน์เจอ